สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแตงโมเช่นเคยนะคะ วันนี้แตงโมก็จะมีเคล็ดลับดีๆ ในการที่จะมาดูแลต้นมะลิน้ำกันค่ะ อันนี้เป็นมะลิน้ำดอกเล็กนะคะ วิธีการดูแลมะลิน้ำเมื่อเราปล่อยแหนลงไปนะคะ การเลี้ยงด้วยแหนก็จะเป็นข้อดีในการที่จะทำให้มะลิน้ำของเรานะคะเจริญเติบโตได้เร็ว อย่างต้นนี้นะคะ เมื่อมะลิน้ำเรามีใบเหลือง สิ่งแรกที่เราต้องทำคือดึงใบเหลืองออกนะคะ แล้วก็วักแหนที่อยู่ในกระถางออกให้หมด แล้วที่สำคัญคือน้ำเรามาดูน้ำนะคะ น้ำของเขาสีไม่เป็นมงคล ก็คือสีขุ่น จริงๆแล้วการเลี้ยงมะลิน้ำต้องสีขาวใสแบบนี้นะคะ แบบนี้ เราเทน้ำออกเลยค่ะ เทน้ำออกทิ้งไว้1วันนะคะ เพื่อให้แดดส่องที่โคนต้น เพราะว่าบางครั้งเกิดจากเชื้อรานะคะ นี่มาดูกัน เชื้อราเกิดที่โคนต้นนะคะ ก็จะทำให้มะลิน้ำของเรานะคะ มีปัญหา ฉะนั้นเราก็จะปล่อยน้ำทิ้งออกให้หมด แบบนี้นะคะ ให้คลุกคลิกแบบนี้นะคะ แล้วก็ตากแดดไว้ 1-2 วัน เดี๋ยวต้นของเขาก็จะฟื้นนะคะ อย่างต้นนี้ก็เช่นกันนะคะ ตอนแรกมีปัญหามากก็คือจะเน่า แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งคลุกคลิกคลุกคลิกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการที่ป้องกันโคนเน่า ก็คือถ้ามีปัญหาเรื่องนี้เราจะปล่อยน้ำทิ้งในกระถางออกให้หมด จนกว่าจะกระถางจะแห้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไป เดี๋ยวต้นนี้ก็ฟื้นแล้วนะคะ ก็กอใหญ่มาก อันนี้มะลิน้ำดอกใหญ่ค่ะ ก็ลองไปทำดูนะคะ บางคนมีปัญหาเรื่องใบเหลือง แก้ยังไงก็ไม่หาย ลองปล่อยน้ำทิ้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำใหม่ ส่วนใบที่แก่ใบที่เหลือง ที่แก่คาต้น เราก็จะเอากรรไกรนะคะ ตัดแต่งให้ดูสวยงามไม่ให้เหลืองคาต้นนะคะ ใบที่แก่แล้ว เพียงแค่นี้เราก็จะได้ต้นมะลิน้ำที่สวย นี่นะคะ ก็จะได้งาม วิธีการง่ายๆค่ะ ลองทำดูกันนะคะ ถ้ามีวิธีไหนดีกว่าก็แนะนำแตงโมมาได้นะคะ มะลิน้ำของเราก็จะสวยทั้งปีค่ะ